เฮ้ยกู นะ
เฮ้ย ตัวเดียวนี่ เปิดมันเจ็บให้ได้ให้เกาะมันแตกได้เว้ย แล้วเราก็ไปเอามันซะ
แล้วมันอยู่ไหนละไอ้สัส
เจาะยางมันเลยไหม เนี่ยมันเหมือนอยู่เนี่ย ใช่ใช่มันอยู่นี่
เยอะ
เออ
ไกล
รอนิ่งๆก่อน
โอเค ถ้ามันวิ่งกลับเกินม้าเขียวนี่คือเรายิงมันเลยนะ
เออ
เออ เรายิงมันเสร็จปุ๊บถ้ามันจะขึ้นรถเราเจาะยางมัน เอาไหมเอาไหมเอาไหมเฮ้ยมันนอนไกลเอาไหม
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลย
เพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนอยู่นี่
มีเงินใช้แล้วพี่
ไกลไกลเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันน็อกไกล กูไปชิดนะ ไอ้ไกลมากูมากู
เลย เดินไปด้วย ไป
มาฟ้า
เพื่อนมันอยู่บ้านเพื่อนมันอยู่ขวาว่ะกู
งั้น
ถ้าเราจะเล่นต้องเข้าซ้ายอ่ะ
เออ
คืออย่าออกขวาขวาโดนยิง เอาเลยเราต้องเล่นซ้าย
ใช่ใช่
เพื่อนมาละ
เพื่อนมันพากลับไปแล้วมั้ง กูปั๊มยาไกล อยู่ไหมมันอยู่ไหม
อยู่ซ้าย SE
ชิดชิดหรือว่าเนิน
เนินนี้
ไม่ใช่แถวรถใช่ไหม
ไม่ใช่กูสโมกหลัง
กูแฟดไป
ดันเลย ต้องดัน
กูปั๊มยามึงเข้าไปชิดหน้าให้หน่อย
ปั๊ม ได้
ปั๊มเสร็จแล้ว ซ้ำ
นี่ผมได้M4 สวยว่ะ
ปั๊มนะกูปั๊มนะ
อืม
มันอาจจะอ้อมวนซ้าย อาจจะวนซ้ายแต่มันคงไปซ้ายไม่สุด
โอเค
โอ้โหผมได้ M4 ลายงู
ว่าถ้า
และไอ้ที่
อ่ะพี่
ซ้ายสุดมันตายแน่
โคตรสวยอ่ะ
ที่มันยิงค้ำเราเหรอวะ ก็มันนอนเหรอเดินเถียไกล เจ็บเจ็บ ตาย
สวย
สวยจัง
เอาเลยต้องไปเล่นอ่ะ
อืม
คืออาจจะแปะนี่ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยขยับเล่นพวกแบบตะเกียบอ่ะ ใช่ไหม
อืม
เนี่ย
แต่เมื่อกี้บ้าน
ตรงนี้น่าจะไม่มีหรอก
มักสามไม่มีเหรอวะ
น่าจะไม่ใช่นะน่าจะยิงมาจากไกลๆอ่ะ เพราะปืนมันไกลนะมันไม่ได้ตรงเนี้ย หรือตรงนี้
ไม่รู้
ไม่น่าใช่นะ นี่ไงภูมิเกราะ ไอ้ เอา วน
เฮ้ยชุดโอ้โหเพื่อนไม่เปิดไมค์ด้วย
ก็ไม่เปิดไมค์เลย ต้องปิดไอ้บนนี่แหละ แต่ไม่ต้องขึ้นหรอกว่า ให้มันดึงกันก็ได้เพราะมันก็โดนกดอ่ะ เนี่ยจะต้องระวังไอ้พวกเฮียนี่แหละวิ่งมาเนี่ย
พี่ก็ไปสั่งสอนมันหน่อยดิ
เชี่ยเพื่อนเข้ามาตามกูปะ
นี่ไง สองพวกมันไว้เลยมันต้องลงอ่ะ
อืม
มันต้องตีพวกมึงแหละ ไงนี่เหรอ หือ เดี๋ยว ตรงนี้กู ด้านบน เห็นแล้ว ขยับเลย เดี๋ยวมีระเบิดแน่ ตัวอาจจะอันนี้ไป เฮ้ย บนตาย กูตัวใกล้เล็งมึงอยู่ เจ็บมากอ่ะ เอี้ย 2-2เอาว่ะออนไฟสัสๆ6 คิวแล้วว่ะ
เพื่อน มันจะมาชิดแล้วเพื่อน
ยังไง มก
มึงคิดว่ามันออกมาไหม
แต่มันก็มีโอกาสวิ่งเข้าเรา เฮ้ย ตัวค้ำอยู่ไกล บายเลย เฮ้ย
เสียงเขามาหรือเปล่า
เพื่อนวิ่ง
กูอยากรู้ว่าตัวค้ำอยู่ไหนวะ
เนี่ยมันปาระเบิดเนี่ย เป็นนั่นแหละ โอ้โหนัดเดียว เฮ้ยมันนอนหมอบมันหมอบ
โอ้เรียบร้อย
ที่สองหา
ที่หนึ่ง
เกมแล้วนะ กูไม่ได้ยิงเลยเหี้ยแม่งออกไปยิงตัวนั้นแบบโล่งเกิน โดนยิงไกลๆไป